สมัยอ้ายเนี่ย ผู้ชายที่หล่อที่สุดนี่บ่แม่นคนขี่คลิกไอเดะ จะเป็นคนที่ใส่โล่ล้อโลเวฟ
อ๋อแต่งรถแต่ง
ใช่ รถแต่ง
ถ้าอีหยังก็คือรถที่ว่ามันอันรถอีหยังว่าที่ว่าโซนิก
พวกโซนิกที่เป็นแต่งนะครับ ผมเคยท้าเขานะครับ เคยแย่งผู้สาวเลยแหละ เขาท้าผมเรื่องรถนะ ผมก็ท้าว่า ผมไม่กลัวคุณหรอก แต่ผมขอเปลี่ยนจากความเร็วแล้วเอารถคุณมาชนกับล้อรถผมไหมนะครับ ถ้าใครไปไม่ได้นะครับ
แม่นแม่น
คือคนนั้นได้ผู้หญิงไปนะครับ เพราะว่ารถผมอ่ะมันไม่สู้พวกอะไรอ่ะ พวกแดดพวกอะไรอยู่แล้วความเร็วอ่ะ แต่ถ้าให้ชนกัน
อะไรคือแดด
ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าล้อเขา
อะไรคือแดด
<laughs> นะครับ <coughs> ทีนี้พูดถึงเรื่องรถเนาะก็เหลือไฟเนาะไอ้ก็ขี่รถไปอ่ะกั้นหายใจนะผมก็บิดไปเลยนะครับ บิดโดยคือนั่งหมอบกับพื้นเลย รถก็อยู่อย่างเงี้ยนี่มอไซค์นี่เอามาสิไอ้ก็อยู่สิเลย
เออ หมอบหมอบ
ใช่ เพราะว่า
โอ้นั่งกันหลาย
การ ป้องใช่การป้องกันผีที่ดีที่สุดคือคุณอย่าให้เหลือพื้นที่ว่างสำหรับผีนะครับ คุณควรจับอย่างนี้เลยที่ไอ้ก็บิดเลยสิเลย แล้วมาตรงป่าช้าเนี่ยก่อนเข้าบ้านเนี่ย
ๆเออ
น้ำมันหมดอีกมือสิละ
<laughs>
ยุ่งสิยุ่งสิแหละ <laughs> ยุ่งสิละผีกูยาน้ำมันกูก็เบิดเอ้ายุ่งสิละ
ที่ที่รถแล่น
ใช่
จูงไปกับผ้าละ
ใช่ผมจูงรถวิ่งอ่ะประมาณเกือบ500 เมตร น้ำมันหมดด้วยนะครับวันนั้นเจอหนักมากคือคนจัดเจิง แต่มันไม่เห็นตัวผีหรอก แต่ผมกลัวนะครับ มันไม่มีเรื่องผีครับ แต่มันเป็นการนี่นะครับ ทุกคนเวลาคุณเดินทางไปทางเปี่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นี่คุณควรนั่งให้สุดนะครับ อย่าเหลือพื้นที่ ส่วนรถเนี่ย รถยนต์เนี่ย คุณควรหาของอย่างเช่น พวกกล่องพวกอะไร ยัดไว้ข้างหลังสมมติว่าคุณไปคนเดียว แล้วเวลาขับอ่ะอันนี้พวงมาลัยใช่ไหมล่ะ คุณควรเหยียดเท้าไปตรงที่สองแล้วขับอย่างนี้นะครับ จะปลอดภัยสำหรับคุณนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเหยียบเบรกกับคันเร่งได้มัน
เข้าใจ ฮะ
จะเหยียบยังไงก่อน
เนี่ยเห็นป่ะล่ะอันนี้เป็นเบาะใช่ไหมอันนี้เป็นพวงมาลัยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเอาขาเหยียดไปแล้วก็ปั่น
เออ อืม
นี่ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเหยียบคันเร่งไหน
เอ้าก็เยอะ
มือ มือคมไหม
ใช้มือ นะครับ
เออมือคม
ถ้าคุณมือสั้นนะครับอาจจะเตรียมพวกขากล้องขาอะไรไป คุณเหยียบนะครับ อันนี้พูดถึงรถเกียร์นะ ส่วนเกียร์กระปุกผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะใช้ยังไงนะส่วนถ้าเป็นออโต้เนี่ยคุณมือหนึ่งคุณต้องตบ แล้วก็บิดไปนะครับตบบิดไปนี่คือเทคนิคการป้องกันผีที่ดีที่สุดนะครับ เข้าใจไหมพี่ FC นะครับนี่คือการป้องกันผีสำหรับรถยนต์นะครับ ถ้าคุณผ่านไปทางเปลี่ยวนะครับ นะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ฟังเลยอีกบัดนี้ มึงก็จะส่งมาไอ้แล้วไอ้เบิดแนวเว้าเด้อมื้ออื่นไอ้สิบ่มีหยังเว้าเด้อ
เอามีประวัติจีบสาวบ่สอนแหน่
เพิ่นบ่ไปไสเด้คันไอ้บ่ได้เว้าดอก สวัสดี 4,000 ท่าน
เออ
การจีบสาว
ไม่พรุ่ งนี้ไม่มีเรียนพรุ่งนี้ไม่มีเรียน
พรุ่งนี้ไม่มีเรียน
ออนไลน์
จีบสาวแบบใด
จีบสาว นี่แบบเออ หยิบแบบจีบแล้วเขาบ่สนใจจังซี่แหมมีบ่ เพราะว่านุก
มี
บ่เคยเป็นมีเหตุการณ์ที่แบบนุกจีบไผแบบมีแต่คนสนใจจังซี้
โอ้มึงก็บ่บาไปเดี๋ยววะ <laughs> เออแต่บ่ดีซำเนาะมึงเกิดมึงส่ำไอ้สมัยนั้นไอ้น่ะอายุส่ำนี้อ้ายก็จั่งซี้ล่ะ คนเรามันเฒ่า
โอ้ยเห็นอยู่ดอกตะกี้น่ะย่างนำก้นเขาเตี้ยๆน้อยๆ <laughs> หมู่มีแต่ผู้สูง
แม่น
ไปมาเสร็จพรุ่งนี้หนูจะได้
เลี้ยวไปไสก็ เขาบ่ค่อยแนมอ้ายดอกผู้สาวแต่กี้ มองไปไสก็เขาบังเบิด
พี่แกพี่ถ่ายเสร็จยังพี่แก
เคยอ้ายแบบสนใจเขาคือ อ้ายเรียนสายวิทย์คณิตแต่กี้เรียนสายวิทย์คณิตปั๊บ เขาเรียนสายภาษาเป็น ผู้หญิงที่พี่ชอบมากสมัยที่ยังเรียนอยู่ม.6 นะครับ ทีนี้ มันจะมีวิชาที่ สายภาษาอย่างพวกเราไม่เคยเรียน คือฟิสิกส์ ตอนนั้นคือรักเขามาก รักเขาที่สุด ต้องการเขาจะเอาเป็นแฟนร่วมอนาคต นะครับ ก็เขาก็หลอกใช้นี่แหละ พี่แก๊ปคะม.6 บ่ได้ถึงเล็กน้อยม.5 ตัว <coughs> พี่แก๊ปคะหนู ไม่มีเวลาเลยหนูเรียนหนูต้องคิดเลขหนูต้องอะไร ช่วย จด สมุดฟิสิกส์ให้หนูหน่อยได้ไหม เล่มหนึ่งนะ โอ้
อืม
จากหมู่ชวนเตะบอลอ้ายก็บ่เตะ จากหมู่ชวนไป เล่นละครอิหยังอ้ายก็บ่เล่น จดอย่างเดียว จดสมุดให้เขา จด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  พอจดเสร็จแล้ว พี่แก๊ปคะ หนูว่า เราเลิกกันเถอะว่าซั่น
เอาครบแล้วติ
คบแล้วตอนนั้น
บ้า
อ้ายจดเสร็จเขาไปส่งครูแล้วเขาบอกเลิกอ้ายบัด
<laughs>
กูผิดอะไรวะจดกูก็จดให้เราเลิกกันเถอะหนูว่าหนูคงไม่เหมาะสมกับพี่เพราะว่าพี่มันดีเกินไปพี่มันขยันเกินไปว่าซั่น
<chuckles>
คือได้หน่อยตัวแม่เขาว่า
ตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ห้องหกว่ะ
อ้ายก็เลยโยงเข้าเรื่องที่อ้ายเคยเว้าว่าทำไมคุณไม่บอกผมถ้าคุณอยากได้คนไม่ดีอย่างเช่นผมเข้าไปจีบคุณครั้งแรกนี่ผมอาจจะพูดว่าเฮ้ยน้องมึงมานี่ดิกูชอบมึงว่ะมึงมานี่มึงจะมาไม่มามึงไม่มากูบั้งแต้มึงนะ
บังแต่
บอกอ้ายเอาเออ
<laughs>
ให้มาเอาถ้าน้องจะบอกว่าชอบคนเลวก็น่าจะบอกพี่ตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่พี่เข้าไปจีบน้องน่ะพี่จะได้ hardcore เฮ้ยสัตว์มานี่สิน้องคือกูชอบมึงว่ะพรุ่งนี้มึงเซ็นสัญญาเป็นเมียกูเลยอ้ายก็จะได้เข้าไปจีบเขาจริงๆ
ข้าวไหม
อ๋อเขามาเขาบ่มาคนดีไง
กินข้าวไหม
สาวของคิงบ่
แม่น
ยี่ไอ้แก้วห้องใดห้องหก
อ้ายของโต
ห้องหก <chuckles>
อะไรกินนะครับก็ถ้าเขาดูอยู่นะครับก็น่าจะบอกเราตั้งแต่แรกว่าไม่ชอบคนดีเราจะได้เข้าไปจีบเธอด้วยความ hardcore อาจเข้าไปแล้วตอนเข้าไปจีบเธอแล้วเธอปฏิเสธเราเราอาจจะศอกสับหน้าผากเธออย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะดีนะครับนี่คือคุณไม่ชอบคนดีเองนะครับเอาเดี๋ยวฟังดูผู้สาวรักครั้งแรก
เออ บ่มีนะนกแบบสมหวังตลอด
ผมจะเรียกผมจะเรียกน้องชายว่าแหล่นะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันตัวดำมากนะครับผมมันไปหามันอยู่โรงพยาบาลผมนึกว่าลูกลิโกดำมากนะครับตัวมันดำมากแต่ก่อนบ่ต้องเว้าถึงหำเลยแหล่โอ้ว่ามันเขากำนะครับ
บู <laughs>
แหล่แรงผมเรียกมันบักแหล่กับบักแหล่กับบักเขียวมาตลอดนะครับเพราะว่าน้องมันจะดำมากแต่ก่อนที่มันคลอดออกมานะครับผมได้ไปอุ้มอยู่โรงพยาบาลนะครับดำมาละนะครับก็เลยเอิ้นบักแหล่บักแหล่
พี่แก๊ป
อืม
นะครับกินซูชิ
กินซูชิเหรอ
เอ้าบ่ละครั้งแรกมันเป็นอะไรครั้งแรก
เอ้ยแก๊ปเดี๋ยวอั่นเขาเจ้าถามอิหยังน้องเขียวอิหยังนี่
เออน้องเขียวมันเป็นเขียวฝั่งลาวมันจะโดนแล้ว
นี่เดน้องเขียว
<chuckles> รักครั้งแรก
มึงบอกแต่มึงถอดมึงอย่าโยงมาเรื่องอ้ายหลายๆมันสิเขาเจ้าสิว่าให้
เอาหนูบ่ คือแบบบ่เคยผิดหวังเลยแหมมีทีมเขา
บ่มีผิดหวัง
บ่บ่
บ่รักครั้งแรกมันจีบกันจั่งใดสมัยใหม่มันเขาจีบกันจั่งใด
ไม่
กินเหล้าชนแก้วเทื่อเดียวไปนำกัน
สมัยแต่กี้ติ
เออจีบแบบสมัยอ้าย คือ หน้าตาดีบ่ได้เดะ ต้องปรุงก๋วยเตี๋ยวแซ่บพร้อม อย่างเช่นเนี่ยเขาก๋วยเตี๋ยวมาให้ถ้วยหนึ่งเนี่ยเขาจะลองใจเราเนี่ย
โอ๊ย
คันเราปรุงก๋วยเตี๋ยวนี่เผ็ดเกินส้มเกินหวานเกินบ่นัวนี่ เขาสิบ่รับรักเราเลย มันมีเดะ
หว่างใดหว่างม.1ติ
ม.3เนี่ย
อ๋อ โอ้สมัยนั้น บ่มีผู้สาวแหมมีแต่มักเขา แต่บ่บอกเขาเดะ
มึงจะมาเขา
อืมบ่บอกเขา
ป๊าดมึง อ้ายบอกแล้วมึงบ่สู้อ้ายสมัยก่อนอ้ายหล่อคือหยังนี่สิบอกให้ โคตรหล่อเลยเดะแต่กี้ เตะบอลก็เก่งเนาะ ผู้สาวย่างกายนี่โอ้โฮ พู้นแหล้ว ติดอ้ายอ้อยต้อยแต่กี้ อ้ายติดหนี้เขา <chuckles>
<laughs> ขอโทษลืมตบมุก
นะครับ ก็สมัยม.1ผมก็ห่อข้าวไปโรงเรียนนะครับ คือช่วงนั้นที่เป็นช่วงที่ครอบครัวลำบากมากผมกลัว ทั้ง ผู้สาวเนี่ยจะไม่ชอบนะครับ เราไม่มีเงินเนาะ เราก็ไปขอเวลาเขากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ผมก็ขอเอาคำข้าวเนี่ยจ้ำน้ำกับเขา นะครับคือลำบากมากช่วงนั้นนะครับ ส่วนผม คือผมอยากด่าแม่นะว่าแม่ครับ แม่จะไม่เปลี่ยนอาหารให้ผมเลยเหรอครับ วันไหนก็ทอดเนื้อจ๊อดๆทอดไก่จ๊อดๆ2เมนูอยู่อย่างงี้เป็นอาทิตย์ จนจบม.6นะครับ เขาก็จะทอด ไม่หมูไก่หมูไก่ ส่วนเพื่อนล่ะห่อข้าวไปโรงเรียนโอ้โฮกะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูสับ ไข่ลูกเขย คือไม่ได้แตะเลยนะครับก็ได้ อาศัยเพื่อน ก็ห่อข้าวไปโรงเรียนบางครั้งแม่ไม่ธรรมดานะ แม่ลืมเอากลับให้ด้วยนะครับถ้าลืมเอากลับผมก็ไม่มีเงินซื้อผมก็ไปขอจ้ำน้ำกับ เพื่อนๆครับ บางครั้งก็ ร้อยกินลูกชิ้นในถ้วยเขา นะครับ บางครั้งมันก็โง่เนาะเพื่อน นะครับ ผมก็ปั้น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 ข้าวเหนียวใช่ไหมล่ะ ปั้นข้าวเหนียวปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็โยนลงถ้วยมันก็เหมือนลูกชิ้นน่ะไอ้นั่นมันสายตาสั้นไง แล้วพอเวลามันหันขวาไปผมก็กินลูกชิ้นมัน นะครับ ก็เป็นเรื่อง สมัยนั้นนะครับห่อข้าวไปโรงเรียนลำบากมากครับ บางครั้งนี่ช่วงฤดูฝนนี่ไปโรงเรียนเนี่ย จะชอบโหนรถไป วันนั้นเป็นฤดูฝนเนาะ คืออาบน้ำเช้าแล้วนะครับ ผมก็ต้องอาบน้ำตั้งแต่บ้านอีกจนถึงโรงเรียน นะครับเพราะว่าฝนมันสาดมามันไม่มีที่นั่ง นะครับ จะขอไปนั่งข้างผู้หญิงเขาว่าเมื่อมันไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ คือวันนั้นผมไม่ได้กินน้ำเลยผมไม่กินน้ำนะครับเพราะว่าผมอิ่มไปตั้งแต่บ้านแล้ว นะครับเพราะว่าผม หลังคามันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ไอ้ก็ โหนหลังคาแล้วก็
อ๋อ
กินน้ำไปนะ
<chuckles> มันจะมีน้ำคาอยู่หลังคา
แม่นน้ำมันก็ลงเข้าปากอ้ายกินน้ำไปตั้งแต่เรือนจนฮอดโรงเรียน
<chuckles>
คือวันนั้นผมไม่กินน้ำเลย อิ่มน้ำไปตั้งแต่บ้านนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับเอาแก้ไปน้อง <coughs> น้องน้ำแนว
อืม
ยุคปีได้แล้วนี่ยุคปีใดแล้ว
ปีสองปีสองสารคาม
ปีสองสารคาม
เรียนอยู่มมสครับผม
เรียนอิหยังก็
เรียนเอกไอที เขียนโปรแกรม
เอกไอที
ใช่
จบมาเป็นหยังจบมา ที่ว่าเป็นนัก
จบมาเป็นนักร้อง
จบมาเป็นนักร้อง
<chuckles> จบมาเป็นนักร้อง <chuckles>
เจอนักร้อง นักร้องเอาร้อง เพลงอัน ผู้บ่าวสาวกับสาวไอทีแหน่ฟังดู
ป๊าดเพลงแต่สมัยใดบัดนี้ <chuckles> เพลงแต่สมัยใด
ชอบเพลงสไตล์ใด
ร้องได้ซุเพลงเดะ แล้วร้องได้ทุกสไตล์เดะ
แต่บ่ม่วนจักสไตล์
บ่บ่ม่วนบ่จบพร้อม
<chuckles>
<chuckles>
ก็เฮ็ดไปล่ะมักแนวใดน่ะแต่อ้ายว่ามึงไปเป็นดาราซะว่ามึงสูงยาวเข่าดีว่ะ อันนี้ไม่ยอน้องน้อง
เป็นอิหยังเว้าไทยบ่คล่องนี่เบิ่งดูเว้าลาวบ่ายนี่น่ะ
หรืออันเว้าไทยบ่คล่องนี่ล่ะเพิ่นมักกัน ไปเป็นดารา
เป็นไง
ไปเป็นดารานักแสดง
ไม่มีหนังให้เล่นบ่ช่วงนี้ เนี่ยเว้าไทยละหัดเว้าไทยเด้นี่ พี่แจ๊คไม่มีหนังเหรอ
บ่มีแล้วแต่อ้ายยังบ่ นะครับก็ การเข้าค่ายมันก็ต้อง คือจะจับใครมามันก็ทำไม่ได้นะ เราต้อง เวลาเขาเปิดออดิชั่นนี่เราก็ต้องไปออดิชั่น เวลาเขามี เปิดรับสมัครนักร้องเนี่ยก็ไปสมัครนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเอาดึงน้องเข้ามาอยู่ค่ายได้นะครับทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่นะครับเพราะว่า มันมีกฎระเบียบไหมของค่ายนะเราต้องไปออดิชั่นเอง นะครับ หรืออาจสิตำแหน่งว่างอย่างเงี้ยสมมุติว่าตำแหน่งไอทีนี่คอมอยู่ค่ายสิงห์ว่างนี่ก็ค่อยมาเฮ็ด จั่งซี้แหม
อืม
อ้ายบ่สามารถดึงเขาได้เพราะว่าอ้ายก็เป็นแค่นักร้องบ่แม่น อิหยังเกาะฝ่ายบุคคลบ่แม่นฝ่ายบุคคลที่จะหาดึงคนเข้ามาได้ เข้าค่ายต้องมีเต็นท์นะครับ ใช่ครับอัน FC กวนผมหรือเปล่าครับผมคุณมีปัญหากับผม
ใช่ <chuckles>
<chuckles> นะครับ อะไรนี่ สนุกเกอร์มีแฟนกุ๊บกิ๊บอะไรเนี่ย
กูคลิปอะไร
เอาแล้ว
อะไร
สนุกเกอร์ ผู้ใดอีกบัดเนี่ย รู้จักไหมคนรู้จักอ้ายบ่อยู่หั่นน่ะฝากเพิ่นแหน่เด้อว่า คนรู้จักอ้ายบ่อยู่หั่น
จัก
บ่
จักอยู่
เพิ่นรู้จักอยู่บ่ว่าเป็นน้องอ้าย
เขาเจ้าว่า มันแม่น อ้ายกับน้องอีหลีบ่ซั้นเดะ อ้ายคือบ่ได้ครึ่งน้องซั้น <coughs> เลยว่าโอ๊ย
โอ้เป็น โอ้บ่ดีแล้วล่ะเขาบ่ ใจเขาไม่รู้จักอ้ายเด้ออ้ายสิทนบ่ไหว
บู
<laughs>
บ่เขาเจ้าว่า
แฟนชะเอม
ฮะ
แฟนชะเอมเปล่าคะ
ไม่เป็นเพื่อนกัน
อ้ายบอกเลยอย่าไปอ้ายบอกเลยอย่าไปยุ่งกับครอบครัวเขา
อะไร
แต่เอื้อยมันอ้ายก็พอแรงแล้วนี่อ้ายก็เมื่อย
<chuckles> เสียงคุ้นน้อยเสียงคือกันแรง
แม่นคือว่าอ้ายเว้าเนี่ย อ้ายว่า กินข้าวเนี่ย คือว่าเขาเว้าว่าอ้ายว่าเราเว้าครอบครัวเราว่ากินข้าวเขาสิเว้าไปละ กินข้าวกับแกงหน่อไม้ผัดไก่ผัดอิหยังเขาสิเว้ายาวอย่าไปเว้านำเขา
เออแม่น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 
แม่น
แม่นแม่น แม่น
คือว่า แล้วสมมุติว่าลูกถามอ้ายจั่งซี้
อืม
อ้ายแก๊ปกินข้าวกับหยังอ้ายกินข้าวกับหมกหน่อไม้ตั่ว แต่นั้นเพิ่นสิเว้าคนละอย่างนำบัด กินข้าวกับหมกหน่อไม้มีหมูข้างในนี่เป็นหมูสามชั้น ทำนึ่งตั่วนึ่งก่อนแล้วก็ไม้ โอ้โฮอ้ายนั่งฟังก็เป็นเรื่องอะ อันตรายอันตราย
<chuckles>
เซาๆอย่าไปยุ่งกับเพิ่น อีกอย่างหนึ่งจ่มเก่ง
<clears throat>
มื้อนั้นอ้ายไปเช็กหูอะอ้ายไปหาหมอ หูรูจมูกปาก อ้ายนึกว่าอ้ายสิหู ขี้หูคาหู อ่ากล่องเสียงหูคุณมีปัญหานะคะอาจจะ ได้ยินเสียง อะไรดังๆเกินเดซิเบลไหม
เออ <chuckles>
อ้าย มันอ๋อมแอ๋มนี่ล่ะมาเฮ็ดให้หูอ้ายบ่ได้ยินมื้อนั้น ไปเช็กหูเลย
ไม่ต้องพูด
<laughs> เอออันตรายครอบครัวนี้ หยาบ มันก็นั่งอยู่นี่ล่ะนั่งขึ้นอืดคือจั่งหมูป่านี่เนี่ย ครับ เร็วๆนี้มีหยังเร็วๆนี้มีละครบ่นี่
ไม่เออเขาเจ้าอั่นติดต่อไปเดินแบบอยู่ ขึ้น
โอ้
แต่เนาะ
เดินแบบ
ยาก อย่าเว้าบ่เราฟังแนวเลยอย่าเว้าเลย
<chuckles>
เห็นงานๆดีว่า
เดินแบบอัน เดินแบบอิหยังเดินแบบยี่ห้อบาร์ติ
เดินแบบใดบุนี่
ฮะ เกาะเอิกหรือเปล่า
ไหนใส่ส่งในไหมยัง
<chuckles> โอ้ ฮ้วย
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
ก็ได้เกาะเอิกจั่งซี้ บ่แม่นอั่น
ส่งในไหมใส่ส่งในตัวเดียว
โอ้บ่แม่นแบบว่าไอ้แก๊ปอู้นุกดีใจหลายนุกได้ไปเดินแบบแบบอนาคตนุกต้องมาแล้วล่ะอนาคตนุกต้องมาแล้วล่ะพอไปปั๊บไอ้แก๊ปมันบ่เป็นคืออั่นนุกคิดว่ะเขาให้เดินแบบอยู่ริมชายหาดว่ะให้นุกใส่เกาะเอิกแหม
จั่งใด <laughs>
<chuckles> อ้ายย้านมันเป็นจั่งซั้นนะอ่านดีดีก่อนสิอั่นรับเดินแบบเขาเจ้าน่ะมันอาจสิเป็นบ่คือเราคิดให้นุกใส่ส้นสูงแหมประมาณเนี้ยมันบ่ได้เดะคือลุคมึงสิกลายเป็นอันใหม่เลยเดะ
บ่คันเป็นนั้นเป็นแต่น้อยแล้วล่ะ
อ้ายเดินแบบอ้ายก็กำลังสิมีเดินแบบคือกัน
อุ๊ยแบบนั้น
เดินแบบยาหม่องตราถ้วยทองแหม
<chuckles>
เออ
โฆษณา
แม่นย่าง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 แล้วก็จกถ้วยจกถ้วยจั่งซี้โฆษณายาหม่อง
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ที่เขาเปิดฝาจกถ้วยจกถ้วยดูอีกครั้งนะคะจกถ้วยจกถ้วยจั่งซี้แหม
พูดจะแล้วดังแดงพอดีเลยเว้ย
แม่นยาหม่องตราถ้วยทองไง <chuckles> นี่ไงเข้ากล้องหน่อยค่ะอยากเป็นนักร้องติอยากเป็นแรงบ่นี่
ฮะ
อยากเป็นนักร้องอีหลีติ
เป็นเบิดแล้ว
มึงทอดไข่สุกแล้วบ่
ไม่ทอดไข่สนามขยะ จำบ่ได้หรอ
<chuckles> คนนี้แหละครับที่ผมเคยพูดให้ฟังว่ามันตอกไข่ใส่ถังขยะนะครับคือสมองมันกลับกันใช่ไหมล่ะคือ
โอเค
ถ้วยอยู่ตรงนี้นะครับถังขยะตรงนี้มันเคาะป๊อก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 มันโยนมันปอกไข่อะไข่แดงกับไข่ขาวมันตอกลงถังขยะส่วนเปลือกมันเอามาใส่ถ้วยนะครับคือฮามากนะครับจกด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวอาจสิบ่มีเรื่องเล่ามื้อหน้า
เออเออ
เขามาไล่นำอ้ายอีก
บ่ไปเตะบอลบ่มื้อนี้
บ่อ้ายถ่ายงานอยู่
ถ่ายงานหยัง
เดี๋ยวมื้อหลังก็มาเว้านำอ้ายอีก
มื้อนี้ว่าสิมาแป๊บเดียวว่าซั่นมันเกิดหมู่มันเกิดหมู่ว่าสิกินมันเกิดหมู่นี่
อะ ฮะ บ่หมู่ผู้หญิงรึหมู่ผู้ชาย
นี่แก๊ปนี่
อ๋อ
หมู่ผู้ชายนี่
ผู้หญิงบ่มีบ่
มีแล้วเอาอยู่บ่
บอกเด้อว่าไอ้แก๊ปเปอร์โสดว่าจั่งซี้
เจ้าบ่รู้จัก
บอกว่าไอ้แก๊ปเปอร์โสดคนที่
อืม
ระดับประเทศที่กำลังมาแรงตอนนี้บอกว่า
บื้ย
หลานยายผองว่าจั่งซี้หลานยายผอง
ร้านนี้บอกร้านนี้บอกเรารู้จักอยู่
แม่น ไอ้แก๊ปเปอร์หลานยายผองแหมว่าจั่งซี้ <chuckles> โอเคโอเคไปกินนำหมู่ฟ้าวกลับไปนอน
ครับผม เดี๋ยวกินอยู่นี่ล่ะ
เทื่อ อาๆโอเคโอเคค่อยว่าอ้ายค่อยบอกอ้ายเอาอิหยัง
เดี๋ยวครับผม